สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม นะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับผม วันนี้นะครับฝนตกตั้งแต่เช้านะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆลงมานะครับทุกท่าน ช่วงเช้าผมก็เลยไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ เมื่อเช้าก็ ต้มมาม่ากินนะครับ เพราะว่า บรรยากาศแบบนี้เนาะนะครับ ฝนตกแล้วออกไปซื้อกับข้าวก็เปียกนะครับ ตอนนี้ผมก็รอจนฝนมันหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไป ซื้อกับข้าวเนาะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปกรอกน้ำ นะครับ ใส่ขวดเอามาไว้กินนะครับ เพราะว่า ผมซื้อน้ำขวดใหญ่เอาไว้นะครับ ก็ ถ้าเราได้กรอกน้ำเนี่ยนะครับ เราก็จะได้มีน้ำเอาไว้กินนะครับ ไม่ต้องไป ซื้อ นะครับ เพราะน้ำที่เราซื้อจาก เซเว่นเนี่ยขวดหนึ่งมันก็ เกือบเกือบ20 บาทขวดใหญ่นะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำขวดใหญ่เนี่ยนะครับ เอาไปกรอก นะครับทุกท่าน ตอนนี้ขวดน้ำก็จะมีทั้งหมด 9 ขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็เอาใส่ถุงผ้านะครับ นี่ อันนี้ได้ทั้งหมด 6 ขวด แล้วก็ในถุงนี้อีก 3 ขวดนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ น้ำที่ผมจะไปกรอกก็จะมีทั้งหมด 9 ขวดนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะกรอกน้ำเอาไว้กินนะครับ ที่ห้องนะครับ ตอนแรกเลยเราก็อย่างที่บอกเนาะ เราต้องลงทุนซื้อขวดน้ำจากร้านค้าหรือจากเซเว่นมาก่อน เพื่อที่จะมี ขวดพลาสติกในการรองน้ำนะครับผม แล้ว เมื่อวานก่อนผมก็เห็นตู้หยอดน้ำเนาะนะครับ แล้วก็จะเอาเหรียญไปหยอดเพื่อที่จะกดน้ำมาลิตรหนึ่งมันน่าจะลิตรละบาทเนาะทุกคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกดน้ำกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะไปกรอกน้ำนะครับ เราก็ได้มาซื้อกาแฟนะครับผม นะครับ ไม่แพงนะครับ 20 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับ อยู่ใกล้กับถนนนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับทุกท่าน นะครับ ก็กินกาแฟนะครับ ตอนเช้า ก็ <laughs> กินมาม่านะครับ เพราะฝนตกนะครับ ไม่สามารถออกมาซื้อกับข้าวได้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมกรอกน้ำเสร็จเนาะ เอาน้ำกลับไปไว้ที่ห้องนะครับ แล้วก็ เราก็จะไป ซื้อกับข้าวนะครับ ก็ ตรงร้านที่อยู่กับ ที่ติดข้างๆวัดพระนอนนะ จะมีซอยเข้าไปนะครับ ก็จะมีร้านที่ขายกับข้าว ทุกๆอย่าง ทั้งผัก ทั้งเนื้อ ทั้งไก่ ทั้งหมูมีหมดเลย นะครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็โอเคแล้วนะครับ ฝนน่าจะไม่ตกละเพราะดูจากท้องฟ้าแล้วน่าจะ มันเมฆมันไม่รวมตัวแบบดำนะถ้าเกิดว่าเมฆดำเมื่อไหร่แล้วก็ตกแน่นอนนะครับทุกท่าน ตรงนี้เนาะเราก็ ผมขี่ออกมานิดเดียวนะครับเมื่อกี้เนาะนะครับแล้วก็ยูเทิร์นมาตรงนี้นะครับ น้ำที่ไปกรอกนะครับก็มีทั้งหมด9ขวดนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเนาะทุกคนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกรอกน้ำกันนะครับครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ขับรถมาถึง ตรงที่เขาซักผ้าเนาะแล้วก็ตรงที่กดน้ำนะครับหยอดน้ำนะครับทุกท่าน โอเคเดี๋ยวเราจะหยอดน้ำกันเนาะ นี่ครับผมก็ไปแลกเหรียญมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา กดน้ำนะครับนี่ ลิตรละ1 บาท นะครับ เดี๋ยวเราหยอดเหรียญไปนะครับ ผมหยอดไป5 บาทก็จะได้น้ำ5 ลิตรนะครับ โอเค ครับเราก็เอาขวดมาแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะเอารองมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วกด เอาวางลงไม่ได้เลยทุกคนน้ำมันบานครับ แล้วก็กดหยุดน้ำนะครับอย่างนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้นะครับทุกคนนะครับเดี๋ยว FC จะตาลายเนาะเรากดไปกดมานะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมกรอก อันเนี้ย6ขวดเต็มแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะเหลือแค่3ขวดนะครับ ตอนนี้เงินเหลือประมาณ3บาท น่าจะพอดีนะ เดี๋ยวลองดูนะทุกคนเนาะนะครับ ทุกคนครับ ผมหยอดไป10 บาทนะครับ10 บาทใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันเหลือบาทหนึ่งไม่เป็นไร นะครับ มันได้น้ำ9 ขวด9 ขวดก็ยังเหลือบาทหนึ่งก็แสดงว่า ถ้าเกิดว่าเรามี ขวดใหญ่10 ขวด เราก็จะกรอกได้พอดีใช่ไหม10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อ นะครับ น้ำขวดใหญ่อีกขวดหนึ่งเพื่อที่จะได้มากรอกก็ได้เป็น10 ขวดเนาะ นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องกันนะครับทุกท่าน ทุกคนครับตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วครับ ก็น้ำนะครับทั้งหมด9ขวดนะครับ อยู่ในถุงผ้า6ขวด อันนี้ ที่ใส่ถุงมาเนาะผมเอาถุงออกไปแล้วนะครับ3ขวดก็เป็น9ขวดนะทุกคน ฝนก็ตกพรำๆนะทุกคนนะตกพรำๆนะครับ นี่คือบรรยากาศวันนี้อึมครึมนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงห้องแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวแมงบี้ก็จะเอาน้ำไปเก็บในห้องนะครับผมแล้วก็จะได้ ทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ